ร้อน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 มากนะครับ <laughs> หน้าร้อนนี่ครับแล้วมันร้อนขึ้นทุกวันนะครับ ถึงมันจะหนาวมาแป๊บหนึ่งก็เหอะ พอร้อนก็หนีไม่พ้นละครับ หลายๆคนก็แก้ปัญหาเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือติดเครื่องปรับอากาศและติดแอร์ เอ้า เคยฟังลุงช่างมาแล้วสอนคำนวณBTU รู้แล้ว เตรียมจะติดแล้ว แต่หลายคนเจอปัญหาแบบนี้ ลุงช่างครับ ไม่มีผนังให้ติด เป็นกระจกครับ ไม่มีที่ให้ติด ไม่มีผนังให้ติด ด้านนี้ก็ติดโน่น ด้านนี้ก็ติดนี่ เอาหรืออีกคนบอกลุงช่างห้องผมมัน3x8อ่ะอุ้ยแล้วติดแอร์มันจะเป่าไปถึงปลายห้องไหมเอาเริ่มมีปัญหาแล้วครับ วันนี้ลุงช่างก็เลยจะมาแนะนำแอร์ประเภทหนึ่งที่เราเรียกว่า Cassette Type หรือแอร์ฝังฝ้า เรามาทำความรู้จักแอร์ตัวนี้กัน เอาไปแก้ปัญหาได้ใน พื้นที่ที่ไม่เหมาะสมกับ Wall Type นะครับ ตามลุงช่างไปดูกันครับ ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เอามา แยกเขาเรียกอะไรแยก category ป่ะ แยกชนิด เอาเท่าที่เรารู้จักแล้วกัน เอาภาษาง่ายๆ เรามานึกตามกันว่า เอ้ยซื้อแอร์สักตัวเนี่ยมีแอร์ประเภทไหนติดบ้าง เรามีห้องห้องหนึ่งแน่นอนครับ ทุกคนเนี่ยจะคุ้นชินกับ wall type หรือ wall type ถูกไหมครับ ก็คือแอร์ติดผนังแอร์ติดผนังที่ลุงช่างเคยบอกให้ติดผนังอย่าไปติดหัวนอนอะไรแบบนี้นะครับ อันเนี้ยเป็นแอร์ที่เหมาะสมที่สุดถ้าพูดกันง่ายๆ มันติดแล้วก็ตัวเครื่องอยู่ข้างนอกเลย ทะลุออกไปปุ๊บท่อก็ทะลุออกไปเลยนะครับ แล้วก็ไปคอยร้อนอยู่ข้างนอกเลย ชนิดที่เหมาะสมที่สุดเราคุ้นชินมากที่สุดอ่ะชนิดที่ 2 บางทีมันผนังมันมีไม่พอเลยครับ ต้องไปติดเป็นอะไรครับ ceiling type เป็นนอนอยู่ใต้ ceiling นะครับ แล้วก็เป่าออกมาก็คล้ายๆ wall type เพียงแต่ว่าติดจากทางตั้งไปเป็นทางนอนแล้วก็แปะขึ้นไปบนฝ้า แต่ไม่ได้หิ้วจากฝ้านะครับ ต้องหิ้วจากโครงสร้างนะที่แข็งแรงนะครับ บางคนบอกมีแบบตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะคุณไม่ไม่ใช่ตั้งโต๊ะตั้งพื้น แต่ตั้งพื้นลุงช่างไม่พูดถึงเพราะคุณไม่ค่อยได้ใช้หรอกมันเกะกะนะครับ มันเป็นเหมือนใช้ในวัตถุประสงค์หลักอย่างอื่นอ่ะส่วนใหญ่เราก็ใช้ 2 แบบ ถ้าห้องเราไม่มีปัญหาอะไร ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ 2 แบบนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกครับ มันเริ่มมีปัญหากับบางห้องบางคน เช่น ผนังผมติดไม่ได้เลยลุงช่าง ติดไม่ได้เลยนี่ก็เป็นกระจกด้านนี้ก็ไม่ติดไง ด้านนี้หัวนอนลุงช่างไม่ให้ติดไง ด้านที่พอจะติดได้มันเป็นกระจกไงครับ ผมไม่มีที่ติด แขวนก็ไม่ได้ครับ ผมทำฝ้าหลุมฝ้าอะไรติดไม่สวยครับ ไม่สวยครับ ไม่ได้เลยครับ จะติดอะไรดี ก็เหลือทางเลือกให้คุณอีกตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า Cassette Type Cassette Type ก็คือแอร์ฝังฝ้าเพดานที่สามารถจะเป่าออกมารอบทิศทางได้ ซึ่งตัวนี้คุณมักจะเจอตามสำนักงานร้านอาหาร ข้อแรกถ้าคุณสังเกตให้ดี พอบอกคำว่าฝังฝ้าเพดานนั่นคือมันฝังเข้าไปแล้ว มันไม่เห็นเครื่องเลยครับ เครื่องมันไปอยู่ในฝ้าหมดเห็นแต่ตัวหน้ากาก และที่สำคัญคือ ติดตั้งตำแหน่งไหนก็ได้ การกระจายลมก็จะออกรอบทิศทางเห็นไหมครับ ออกรอบทิศทางมันทำให้การควบคุมการกระจายลมได้ดีจะห้องคุณยาวๆเหมือนที่ลุงช่างบอกคุณก็ไปไว้สมมติคุณ4คูณ8 3คูณ8คุณก็ไปไว้ที่กลางห้องเห็นไหมครับ มันก็กระจายลมรอบทิศทางนะครับ หรือถ้าห้องใหญ่ๆก็ติดหลายตัว ถ้าติดที่ผนังอย่างเดียวเป่าออกมาเนี่ยยังไงมันไม่เย็น หรือมันเย็นแบบ ตรงนั้นลมแรงตรงนี้ลมเบา มันไม่สบายตัว แต่ถ้าติดแอร์ฝังฝ้าก็จะแก้ปัญหาพวกนี้ไปได้นะครับ แอร์ฝังฝ้านะครับ ก็จะมีลักษณะที่เป็นแอร์ที่มี BTU ค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ 12,000 BTU ไปจนถึง 48,000 BTU ข้อแรกคือแก้ปัญหาเรื่องการกระจายลมได้ดีนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือว่ามันสวยงามครับ มันจึงถูกเลือกไว้สำหรับ หลายๆ ห้องหลาย ๆ ที่นะครับ แม้กระทั่งห้องนอนก็ใช้ได้นะครับ ก็เราสามารถฝังฝ้าได้นะครับ ก็กระจายลมได้ดี เย็นเร็วกว่าแอร์แบบอื่น เพราะมันกระจายลมได้ดีนะครับ ไม่งั้นคุณติดหัวห้องท้ายห้องอาจจะเย็นช้าลมอาจจะไม่ถึง มี BTU ที่สูงนะครับ เหมาะกับห้องขนาดใหญ่ นี่คือข้อดีนะครับ มีข้อดีก็มีข้อเสียแน่นอนครับ การติดตั้งค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าต้องไปหิ้วกับใต้พื้น หิ้วกับโครง หิ้วกับแผ่นฝ้าไม่ได้ โครงฝ้าไม่ได้นะครับ เขามีน้ำหนัก คุณต้องติดตั้งใต้พื้นนะครับ ที่สำคัญคือเช็คระยะด้วยนะครับ ว่าเขามีความลึกที่เขาต้องการเครื่องเขาเนี่ยมีความลึกเท่าไหร่ ไม่ใช่ฝ้าคุณเนี่ยมีระยะจากพื้นแค่ 15 เซนแล้วคุณบอกหนูจะติดแอร์ฝังฝ้ามันติดไม่ได้นะครับ เช็คความลึกที่ minimum ที่เขาต้องการด้วยนะครับ ว่ากี่สิบเซน เพราะนั้นคุณก็ ดีไม่ดีคุณต้อง drop ฝ้าลงมารับแอร์ พวกนี้ต้องดูให้ดีนะครับ นี่ก็คือข้อเสียมันไม่ได้ว่าติดได้ทุกที่นะครับ ถ้าคุณมาติดที่หลังก็ต้องกรีดฝ้าแล้วครับ ติดแอร์ไม่ใช่กรีดฝ้าเฉพาะตรงติดแอร์นะ อย่าลืมแอร์ไปอยู่กลางห้อง แต่ท่อต้องเดินออกมา <laughs> หาทางให้ท่อออกมาที่ผนังมาหาคอยล์ร้อน เพราะนั้นอาจจะต้องกรีดเปิดฝ้าไปจนสุดเลยถึงผนังเลยเพื่อจะเอาท่อออกนะครับ เพราะนั้นมันจะมีความยุ่งยากในการติดตั้งนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็แน่นอนครับต้องการช่างผู้ชำนาญการติดตั้ง การบำรุงรักษาก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ไม่นิดแลบอยู่กลางห้องนะครับ เวลาล้างแอร์ล้างอะไรก็จะค่อนข้างต้องระมัดระวัง อีกข้อหนึ่งก็คือมีอุปกรณ์ที่ซับซ้อนกว่าเครื่องแอร์แบบรูปแบบอื่น มันต้องปั๊มน้ำแอร์ทิ้งอ่ะนึกออกไหมมันต้องปั๊มน้ำแอร์ทิ้งอย่างคุณติดตัวนั้นอ่ะมันปั๊มก็จริงแต่ว่า ส่วนใหญ่เขาจะ drain มันจะ วางให้ไหลแล้วก็ทะลุแล้วก็ลงล่างอย่างเดียวเลย แต่เนี้ยมันอาจจะไปเจอคานอาจจะต้องเลี้ยวมุดขึ้นมุดลง ซึ่งเขาจะใช้ปั๊มเป็นตัวทำงานเพราะถ้าปั๊มเสียหรืออะไรเกิดขึ้น ก็อาจจะมีปัญหาได้ แล้วก็ใช้ไฟมากกว่าแอร์แบบอื่นอ้ออีกข้อหนึ่งครับ ถ้าเกิดน้ำมันรั่วจากท่อน้ำหรืออะไรก็ตามหรือล้นได้ก็ตามลงฝ้าก็มีโอกาสที่เสียหายสูง ได้ติดได้ทุกห้องนะครับ อย่างที่ลุงช่างบอกถ้า condition คือสามารถมีคิวแอร์ได้ สามารถมีระยะที่จะฝังแอร์ได้ คุณอยากใช้ก็ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย แล้วก็ต้องเตรียมสตังค์ไว้ด้วยนะครับ ก็ใช้ได้เลย ส่วนห้องที่ไม่เหมาะนะครับ อ้าว มันต้องมีห้องที่ไม่เหมาะ ห้องที่เป็น double space สูง 4 เมตร 5 เมตร 6 เมตร อันนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่า คือจริงๆเนี่ยลุงช่างเคยอธิบายเรื่องนี้ แอร์เนี่ยพอเรามี double space เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องให้มันเย็นทั้งห้อง หรือเป็น double volume เนี่ยที่เหมือน 2 ชั้นแล้วทะลุเป็นชั้นเดียวเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องให้มันเย็นทั้งห้องเพราะยังไงเราก็สูงแค่ 2 เมตรถูกไหมครับแอร์จริงๆมันเย็นอยู่ประมาณ 2 เมตรกว่าเราก็โอเคแล้ว เพราะนั้นการติดแอร์ที่เป็น ceiling type ที่ระดับ 3 เมตร หรือติด wall ที่ระดับ 2 เมตรครึ่งเนี่ยอากาศเย็นเนี่ยมันจะหนักและอยู่ต่ำมันก็จะคุมพื้นที่ห้องทั้งหมด แต่ไอ้เหนือพื้นเหนือเราขึ้นไปเนี่ยจนถึงฝ้าเพดานเนี่ยมันอาจจะไม่เย็นซึ่งมันเราไม่เดือดร้อน แต่ถ้าคุณเอาแอร์ไปไว้ข้างบนเลย เอาแอร์ไปไว้ที่ฝ้าเพดานที่สูง 5 เมตร 6 เมตรเลย มันต้องปล่อยตั้งแต่ตรงนั้นลงมาครับ เพราะนั้นต้องทำงานหนักนะครับ มันก็ไม่ค่อยเหมาะ เพราะว่ามันเปลืองแอร์มากนะครับ แล้วอาจจะไม่เย็นอย่างที่เรา ลมกว่าจะมาถึงเราก็แผ่วไปจนเบาแล้ว เพราะฉะนั้นต้องดูนิดนึงนะครับ เอาเรื่องนี้มาบอกเพราะอะไร เพราะว่ามันก็เป็นทางเลือกนะครับ เพราะว่าเหมาะสำหรับบางพื้นที่บางจุดบางเหตุการณ์ ลุงช่างก็พูดเสมอแล้วครับ ของแต่ละอย่างถูกผลิตมาเนี่ยมีความเหมาะสม ไม่ใช่สำหรับทุกคนทุกพื้นที่ทุกเวลาทุกโอกาส มันจะเหมาะสมสำหรับตรงนี้คนนี้เวลานี้ เพียงแต่หน้าที่เราคือรู้คุณสมบัติและเลือกของให้ถูกกับพื้นที่ ถูกกับเวลาถูกกับสถานการณ์ เราก็จะได้ ของการใช้ของที่คุ้มค่าที่สุดครับ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามช่องลุงช่างในทุกๆ ช่องทางเหมือนเดิม แล้วก็ชวนเพื่อนมาหน่อยนะครับ มาช่วยกันติดตามนะครับ เอาสาระความรู้ดีๆเนี่ยแบ่งปันกันออกไป แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ